นี้คือศาลเจ้าชินโตศรีราชานะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบญี่ปุ่นขนาดแท้คือยกมาตรงนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนกันหมดแต่จะย่อขนาดลงมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปคุยข้างในว่าโอ้ยจริงจังขนาดนี้เลยเหรออ่ะตามมาเลยนะครับ คือเมื่อกี้ผู้ซังจะเข้าไปแล้วอะแต่ว่าโดนขวางไว้เลยอะพี่อะไรนะครับ
คุณมิโกะค่ะ
มิโกะชื่อมิโกะเหรอครับ
ใช่ค่ะ อ่ามิโกะเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยนักบวช
อ๋อมิโกะคือเหมือนเป็นชื่อตำแหน่งขวางไว้เลยบอกว่าผู้ซังห้ามเข้าเลยทำไมอะครับ
ใช่ อ่าการธรรมเนียมก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในไปขอพรเนี่ยเราต้องผ่านการชำระล้างเอ่อล้างมือเนี่ยค่ะ
จ้ะ ครับ
เพื่อเพื่อสิ่งไม่ดีเนี่ยเราก็ล้างไปนะ
อ๋อคือเห็นรู้เลยสิ่งไม่ดีเอาออกไปก่อนไม่งั้นเข้ามาในศาลเจ้าชินโตนี่หนักเลย
การล้างมือก็จะมีห้าขั้นตอนนะคะเดี๋ยวมิโกะทำให้ดูก่อนนะคะ
ครับ ได้เลย
อ่าตักน้ำให้เต็มกระบวยนะคะล้างมือซ้ายก่อนตามด้วยมือขวา
โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ลองน้ำจากมือซ้ายแตะที่ปากหรือบ้วนปากนะคะจ้ะแล้วก็บ้วนลงได้เลยค่ะแล้วก็ล้างมือซ้ายอีกที
ล้างมือซ้ายอีกทีนึง
ใช่ค่ะน้ำที่เหลือเราจะล้างด้ามที่เราจับนะคะ
เพราะว่ามันก็จะเดี๋ยวเผื่อมันติดด้ามมานะครับความ
ใช่ คนต่อไปก็จะใช้ต่อใช่ค่ะ
ความสกปรกชั่วร้าย โอเค
เสร็จแล้วก็คว่ำได้เลย
แล้วก็ ความไว้แบบนี้
ใช่ค่ะต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะจะเป็นการสั่นกระดิ่งนะคะการสั่นกระดิ่งหมายถึงว่าการเรียกเทพเจ้าให้เทพเจ้าได้รู้ว่าเรากำลังเข้าไปข้างในเชิญข้างในเลยค่ะ
ครับ เรียบร้อย หุยคุณผู้ชมคือบรรยากาศในศาลเจ้านี้นะครับผู้บอกคุณผู้ชมว่าคือจำลองมาเหมือนจริงเลย
ใช่ค่ะเป็นศาลเจ้าจริงๆเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ เป็นศาลเจ้าจริงๆถ้าคุณผู้ชมไปญี่ปุ่นก็จะเห็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้คือเราขอพรใครอะครับ
เอ่อจะเป็นกระจกกระจกเนี่ยเหมือนตัวแทนของเทพเจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะที่นี่ก็จะเป็นเทพอมาเทราสึค่ะเป็นเทพเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ค่ะ
ครับ อ่า
เห็นธงญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็จะเป็นรูปดวงอาทิตย์ใช่
ฮะ อ่าใช่ดวงอาทิตย์สีแดงอยู่ตรงกลาง
อ่า ใช่ใช่ค่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นองค์แรกค่ะสืบเชื้อสายมาจากเทพอมาเทราสึค่ะคนญี่ปุ่นเขาก่อนที่เราจะไหว้เราต้องโยนเหรียญก่อนเสร็จแล้วมองที่กระจกนะคะแล้วโค้งคำนับเก้าสิบองศาสองครั้งนะคะพนมมือนะคะ
ครับ ครับ
ตบมือสองครั้งแล้วก็ขอพรได้เลยค่ะเมื่อเราขอพรเสร็จแล้วก็เอามือลงนะคะเสร็จแล้วก็โค้งคำนับหนึ่งครั้ง
อุ้ยยังยังขอพรอยู่เลยอะ โอเค
ค่ะมือลงค่ะ แล้วก็โค้งคำนับหนึ่งครั้ง เรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยอ๋อ
ใช่ค่ะ